สวัสดีครับร้านอวยพรพระเครื่องครับวันนี้มีวัตถุมงคลดีๆมาแนะนำเช่นเคยครับเป็นเหรียญพระแก้วมรกตวัดภาณุรังษีนะครับ ออกในปีพ.ศ. 2513นะปัจจุบัน 2568 นะครับผ่านระยะเวลามาแล้วถึง 55 ปีนะครับ เป็นเหรียญที่ระลึกในงานนะครับวางศิลาฤกษ์พระอุโบสถนะครับผม พิธีพุทธาภิเษกยิ่งใหญ่นะครับมีเกจิดังๆในยุคนั้นอธิษฐานจิตนะครับองค์แรกก็คือหลวงพ่อโต๊ะวัดประดู่ฉิมพลี นะครับวัตถุมงคลท่านก็มีราคาแพงมากนะครับ องค์ต่อมาก็เป็นหลวงพ่อกวยวัดโฆสิตาราม นะครับ วัตถุมงคลท่านมีราคาแพงหากันเยอะนะครับผมเคยมีลูกค้าคนหนึ่งมาเช่าบูชาวัตถุมงคลที่ร้านแล้วบอกว่าให้เก็บพระหลวงพ่อกวยเพราะว่าเขาเคย ล้มละลายเลยนะครับ แหม การเงินเป็นศูนย์แล้วแต่ว่ารอดมาได้เพราะว่าหลวงพ่อกวยให้ถูกวันที่หนึ่งนะครับตอนหลังใช้ชีวิตอย่างเขาใช้ชีวิตอย่างแบบสมถะไม่ฟุ่มเฟือยไม่ฟุ้งเฟ้อ นะครับ ขี่รถก็ไม่ขี่รถเก๋งฮะใช้มอเตอร์ไซค์เลยนะเพราะว่าเคยล้มละลายมาแล้ว นะครับ เหรียญสวยนะเหรียญนี้สวยกับเก่านะเหรียญสวยเดิมๆเลยนะ ได้มาดีใจมาก นะครับ ด้านหน้าก็เป็นรูป พระแก้วมรกตนะครับท่านเป็นพระศักดิ์สิทธิ์เมืองไทยนะครับผม เพราะอรหันต์หลายองค์กล่าวไว้นะครับอย่างเช่น หลวงอาจารย์มั่นก็กล่าวไว้นะครับว่าท่านเป็นพระศักดิ์สิทธิ์มากนะครับคู่คนไทยเนี่ยตราบใดที่ยังมีพระแก้วมรกตตราบนั้นก็ยังมีพระอรหันต์ที่จะมาบังเกิดในประเทศไทยนะครับ องค์ต่อมาก็เป็นหลวงปู่หน่ายวัดบ้านแจ้งนะครับเกจิที่เสกวัตถุมงคลและเข้มขลังคงกระพันชาตรีนะครับ องค์ต่อมาก็เจ้าคุณโพธิวรคุณ นะครับวัดโพนิมิตรนะครับองค์ต่อมาก็หลวงพ่อถินวัดป่าเลไล นะครับวัตถุมงคลท่านก็หากันนะฮะหลวงพ่อถิน องค์ต่อมาก็อาจารย์สุพจน์วัดสุทัศน์นะครับหลวงพ่อนอวัดกลางท่าเรือก็เป็นเกจิที่เสกวัตถุมงคลและเข้มขลังคงกระพันชาตรี นะครับหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองนะครับเกจิชื่อดังนะครับ หลวงพ่อพิงวัดโบสถ์กงธนูนะครับ ครูบาวังวัดบ้านเด่นนะครับวัตถุมงคลท่านก็ จะมีราคาสูงครับโดยเฉพาะยิ่งมาเสพนานะครับ หลวงพ่อจวนวัดหนองสุ่มนะครับหลวงพ่อจวนวัดหนองสุ่มเนี่ยหลวงพ่อฤาษีลิงดำเล่าให้ฟังว่าท่านไปเจอ หลวงพ่อจวนนะไปด้วยกายเนื้อเลยนะครับที่พระจุฬามณีนะเจดีย์สถานดาวดึงส์นะฮะ ส่วนหลวงพ่อฤาษีนำให้ไปด้วยอธิสมานกายไปด้วยจิตนะครับแต่หลวงพ่อจวนนี่ไปด้วยกายเนื้อเลยนะแต่หลวงพ่อจวนไม่เล่าเองนะฮะหลวงพ่อฤาษีนำเล่า ถ้าเล่าหมดนะท่านชอบเล่านะ ก็ดีนะเราจะได้รู้นะก็ศิษย์หลวงพ่อ ฤาษีก็ไปเก็บวัตถุมงคลหลวงพ่อจวนเยอะราคาวัตถุมงคลหลวงพ่อจวนไม่ค่อยแพงนะมีบางแพงบางรุ่นนั่นเองไม่ได้แพงทุกรุ่นนะครับ ก็น่าใช้นะครับ แล้วก็หลวงพ่อละมูลวัดเสด็จนะครับเหรียญนี้สุดๆเลยนะครับดูความเก่านะครับ ของเหรียญอายุ55 ปี นะแห้ง นะครับลมดำแห้งเลยนะครับผมสวยงดงาม นะจมูกจเมอกระโด่งนะครับ รายการนี้ลูกค้าท่านใดนะครับสนใจติดต่อร้านอวยพรพระเครื่องนะครับโทร 0969540808 หรือ 0814203001 ยังไงฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งและท่านจะไม่พลาดทุกรายการวัตถุมงคลดีๆจากร้านอวยพรพระเครื่องขอบคุณครับสวัสดีครับ